จากอบตบ้านนานะครับเราก็นั่งรถ กระบะนะไปที่ ฝายชะลอน้ำคลองแพรกฝานะครับ เพื่อไปจุดเริ่มเดินน้ำตกสายรุ้งละอองดาวนะ ทางก็ทางดีครับทางคอนกรีต จากอบตไปก็ประมาณสักสิบกิโลนะครับ ใช้เวลาประมาณสักสิบห้านาทีโดยประมาณ ก็จะผ่านอันนี้สวนปาล์มนะครับนะ นะครับสวนปาล์ม ปาล์ม ปาล์มปาล์มส่วนมากเขาเอาผลผลิตช่วงไหนครับพ่อ
เนี่ยได้ทุกช่วงปั๊ม
อ๋อได้ทุกช่วงเลยเหรออ๋อมันเกิดง่ายขนาดนั้นเลยเนาะ
ได้ทุกช่วง อืม
คือถ้ามันโตแล้วมันก็ออกได้ตลอดใช่ไหมครับ
ออกได้ตลอด
อ๋อ กี่ปีตั้งแต่ปลูกกี่ปีมันถึงจะ
สี่สี่ปี
เริ่ม สี่ปีใช่ไหมครับ
สี่ปีก็เริ่มตัดแล้ว
โอ้แต่ก็คุ้มนะน่าจะอยู่ได้หลายสิบปีนะพ่อ
โอ้ยอยู่จนนุ่นน่ะ เอาไม่ถึงนู่นแหละ
แล้ว
เออดอกลอยมัน
อืม
แต่นมที่ขี้รถบ้าจริงไม่รู้เรื่องจริง ก็คนที่แบบเครื่องเดียวขี้เหลืออยู่
ครับ
ตามนมกับตาดม ไม่เลวไอ้เปิ้ลรถนักเลยเป้าไหมขี้ไม่รู้เรื่องเลย
แถวนี้ก็ส่วนมากก็จะเป็นสวนปาล์มนะ
สวนปาล์มสวนยาง
ครับ สวนผลไม้ไม่ค่อยมีเพราะ
ไม่ค่อยมีผลไม้ มีแต่นั้นแหละมังคุด อยู่ในป่า
อ๋อ
ปาล์มป่าอะไรอย่างนี้
ยอดข้างหน้าเป็นยอดอะไรพ่อพอรู้ไหม ยอดข้างหน้านะครับเขายอดหน้า
เขาน่ะ
ครับ
ไอ้ยอดนั่นน่ะหินปูน เขาเรียกหินปูนลองทองยันนะเหมือนกัน
หินปูน
อ่าลองทองยันนะทองยันไปออกสุราษฎร์
อ๋อเดินอ๋อเดินข้ามเขาลูกนี้ไปออกสุราษฎร์นะครับอ๋อ
อ่าใช่
อ่าช่วงสุดท้ายก่อนถึงฝายนะก็จะเป็นทางดิน ผ่านสวนปาล์มเหมือนเดิม ด้านข้างก็จะเป็นต้นหมาก อ่านั่งรถมาประมาณสิบห้านาทีนะก็ถึงคลองแพรกฝาแล้วโอเค เราก็เริ่มเดินข้ามฝายกัน ไปครับพี่ <laughs> วันนี้เราเริ่มเดินประมาณเก้าโมงสี่สิบนะ น้ำกำลังดีนะไม่เยอะเกิน น่าใช้เวลา เกือบเกือบห้าชั่วโมงครับวันนี้ เดินข้ามฝายมาก็ เข้าสู่พื้นป่าเลย ก็อยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าคลองนาคานะครับ เดินมานิดหน่อยมันจะเป็นสามแยกนะ ก็ให้เลี้ยวซ้ายนะ ขึ้นเขานิดนึง น้ำช่วงแรกนะ บ่อโคลนมรณะ <laughs> ลื่น <laughs> เออมันจะมันจะดูตรงตลิ่งตลิ่งหน่อยตรงกลางไม่เท่าไหร่ครับ มันจะลึกหน่อยครับ
อันนี้ก็ดูดนะ ได้อยู่ได้อยู่
ต่อไปเป็นข้ามเครื่องกีดฝางนะครับ มีครบเลย ลุยบ่อโคลนคาบเครื่องกีดฝางด้วย ทางก็จะเละเละนะเป็นช่วง เราเดินเลียบคลองแพรกฝา นะ ไปเรื่อยๆนะครับไปจนถึงแคมป์เลย